ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมีรถหล่อๆนะครับรถเก๋งสี่ประตูนะครับหล่อๆนะมานำเสนอนะครับสำหรับใครนะที่มองหารถสี่ประตูไม่เล็กไม่ใหญ่นะแต่การขับขี่นะครับ เอาเรื่องทีเดียวนะให้แรงบิดถึงประมาณสี่ร้อยนิวตันเมตรเนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์ขับมันขับสนุกครับช่วงล่างดีครับคันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารถคันนี้เนี่ยมีดีน่าซื้อน่ามองกันยังไงนะครับสำหรับรถที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับขอแนะนำตัวเขาก่อนนะครับสำหรับรถที่อยู่ตรงหน้าผมตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว bmw นะครับซีรีส์สามนะครับตัวนี้เป็นตัวสามสองศูนย์ดีเซลนะครับ สามสองศูนย์ ดี ปี สองพันสิบหก โฉม F สามสิบ นะโฉม F สามสิบ นะครับคันนี้ครับมีดียังไงนะครับเราจะเล่าสู่กันฟังนะครับไปเรื่อยๆนิดนึงครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน นะครับเทอร์โบนะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับรถคันนี้แจ้งเลยนะครับผู้ขายแจ้งว่ารถคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงรถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับรถคันนี้กุญแจให้ครบนะกุญแจให้ครบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้มี navigator ครับเซ็นเซอร์รอบคันมีครับและที่สำคัญรถคันนี้ครับผมชุดเบรกนะครับต่างๆแม็กอะไรอย่างนี้นะเป็นชุดแต่ง msport แท้ๆนะครับ msport แท้ๆออกจากศูนย์เลยนะครับ อ่ายางใหม่ด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของรถคันนี้กันก่อนครับก่อนที่เราจะไปดูมุมอื่นๆนะครับรถคันนี้ครับตรงหน้าผมนะครับด้านหน้าครับด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม ครับช่องลมเขาครับอ่าเป็นช่องลมขนาดใหญ่นะสอง เป็นช่องลมคู่นะครับเห็นก็รู้แล้วเนาะว่าเป็นแบรนด์ไหนนะครับเป็นแบรนด์ bmw นะครับตัวนี้นะเป็น bmw นะครับไฟหน้านะครับผมไฟหน้านี่ก็ทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ Auto On Off นะ ด้านล่างลงไปรถคันนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะครับสี่จุดด้านหลังสี่จุดแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับด้านล่างให้อีกนะครับคู่หน้านะครับนี่คือสภาพด้านหน้าของเจ้าตัว bmw Series สามนะครับตัวนี้สามสองศูนย์ดีเซลปีสิบหกนะ โฉม F สามสิบ นะครับ อ่าสวยครับรถคันนี้อ่ะเรามาดูด้านข้างกันนิดนึงครับ ด้านข้างของเจ้ารถคันนี้ยางนะครับแจ้งก่อนนะครับยางเป็นยางปีสองสิบยางใหม่นะซื้อไปใช้ต่อครับร่องยางนะครับดอกยางเหลือนะครับแม็กห้าก้านนะห้าก้านชัดเจนนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่ง msport แท้ๆนะครับอ่า สีรถคันนี้นะครับตั้งแต่หน้าจดหลังนะครับเป็นสีดำนะครับไม่มีขูดขีดนะครับรอยบุบรอยชนนะครับอยู่ในสภาพผู้ซื้ออยู่ในสภาพซื้อไปใช้ได้เลยนะครับผู้ขายอยู่ในสภาพพร้อมขายนะครับกระจกรถคันนี้ครับทุกบานยังเป็นกระจกเดิมๆจาก bmw นะครับฟิล์มยังคงเป็นฟิล์มเดิมๆอยู่นะครับกระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับรถคันนี้เกียร์ออโต้ไฟฟ้านะครับนี่คือสภาพด้านนอกย้ายเห็นสภาพด้านนอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้สภาพด้านนอกเป็นอย่างไรนะครับ อ่านี่คือด้านหลังเขานะครับด้านหลังก็มี parking sensor สี่ จุดนะครับรวมถึงมีกล้องมองหลังให้มานะครับตามสเปคเขานะครับ อ่าคันนี้ครับอุปกรณ์เสริมทุกอย่างติดรถยังคงมีอยู่ไฟโคมไฟหน้าโคมไฟหลังนะครับโคมไฟเนาะ อยู่ในสภาพพร้อมใช้ไฟทุกดวงติดทุกดวงนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สภาพพร้อมใช้นะครับเป็นตัวดีเซลนะอ่ะเรามาดูสภาพภายในนิดนึงครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ด้านในพิเศษครับรถคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับเรายังหุ้มพลาสติกไว้อยู่นะหุ้มซองพลาสติกไว้อยู่นะครับ สภาพเบาะนะครับอยู่ในสภาพ เราจะพูดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้รถใช้มาแล้วนะครับแต่อยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะครับหุ้มไว้เป็นเบาะแดงหนังนะครับทั้งตอนหน้าและตอนหลังด้านหลังครับมีแอร์ให้มานะครับสองจุดนะรวมกระทั่งถึงพรมหรือพรมรองเท้าเนาะก็ยังเป็นพรมสีแดงนะครับเป็นพรมสีแดงนะพรมกระดุมสีแดงนะครับ อ่าสวยครับรถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ อ่าแม็กสวยไหมน้องอูแม็กสวยนะครับ ระบบเบรกรถคันนี้ครับเป็นระบบเบรกหน้าเบรกหลังเป็น ดิสเบรกนะครับเป็นดิสเบรกนะ ยางยางใหม่นะครับอ่ะเรามาดูด้านหน้ากันนิดนึงครับด้านหน้าของรถคันนี้ครับ เบาะหนังคู่เบาะคู่หน้าเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ แล้วก็พวกจองพวกจอเนี่ยก็เป็น สามารถใช้ Navigator หน้าจอเป็นหน้าจอ iDrive นะครับ สวยครับสภาพใหม่นะครับคอนโซลคอนโซลไม่เคยแกะถอดออกมาทำอะไรทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำมานะครับการันตีครับว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ รถคันนี้มี Paddle Shift ให้มานะครับในบริเวณหลังพวงมาลัยนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าสี่นะ ใครที่มองหารถ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับมองกำลังมองซีรีส์สามราคาล้านต้นๆนะครับราคาล้านต้นๆและให้ speed นะครับให้ ประสิทธิภาพนะครับ แรงบิดเนี่ยถึงสี่ร้อยนิวตันเมตรเนี่ยคือขับสนุกนะครับขับสนุกขับสบายนะครับ อย่าลืมครับรถคันนี้รุ่นนี้ตอบโจทย์ครับ โอเครถคันนี้ภายนอกสีดำภายในสีแดงนะครับแล้วก็บริเวณคอนโซลนะครับตัดคอนโซลด้วย คลิปนะครับสีแดงเนาะทำให้รถคันนี้ขับแล้วได้ feeling นะครับของคำว่ารถสปอร์ตนะครับสวยครับรถคันนี้นะครับ อ่าโอเคเนี่ยเรามาดูในส่วนของ สเปคของเครื่องยนต์รถคันนี้กันนิดนึงนะครับ ดูสเปคของรถคันนี้กันนิดนึง รถคันนี้ครับ สเปคให้ข้อมูลนิดนึงครับ รถคันนี้นะครับ ขนาดเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เป็นเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี เป็นตัวเทอร์โบนะครับ แรงม้าสูงสุดนะครับ ให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดนะครับ ให้ถึง สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ รถยนต์คันนี้ประเภทเชื้อเพลิงเป็นเชื้อเพลิงดีเซลนะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับจำนวนที่นั่งนะครับ ห้า นะครับ ห้า ที่นั่งนะครับ แต่ผมมองว่านั่งประมาณ สามสี่ กำลังดีนะ ระบบเบรกแจ้งไปแล้วนะครับ ระบบเบรกคู่หน้าคู่หลังเป็นดิสเบรกนะครับ ชุดแต่ง M นะครับ อ่าระบบความปลอดภัย เอ บี เอส Airbag มีให้ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังมีนะครับ และรถคันนี้ปลอกปลายท่อไอเสียด้านหลังนะครับ เป็นปลอกปลายท่อคู่เป็นโครเมียมนะครับ สวยครับ รถคันนี้ให้ข้อมูลอีกนิดนึงครับ ตามข้อมูลนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันรถคันนี้ ร้อย กิโลเมตรต่อลิตรอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ลิตรนะครับ อ่า สวยครับ ถังจุน้ำมันนะครับ สูงสุดนะครับ ถังจุน้ำมันตามสเปคนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ลิตร ระบบช่วงล่างนะครับ ด้านหน้านะเป็น MacPherson Strut นะครับ แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังนี่ก็เป็น Multi Link นะครับ ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อรถดีอยากขาย ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ กับเจ้าตัว บี เอ็ม Series สาม ตัวนี้นะครับ สามสองศูนย์ ดีเซลนะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวดีเซลนะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนพร้อมโอนราคาพิเศษครับ รถคันนี้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไฟแนนซ์เงินสดเข้ามาคุยกันครับ ไฟแนนซ์เงินสดเข้ามาคุยกันนะสำหรับรถสวยๆ คันหล่อๆ คันนี้นะครับ วันนี้เรามานำเสนอนะครับ นานๆทีนะครับ เราจะมีรถสวยๆ อย่างนี้เข้ามานะครับ และสภาพภายนอกภายในกริบขนาดนี้นะครับ สวยครับ โทรมานะรถดีอยากขายนะครับ รอรับโทรศัพท์อยู่นะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมและตากล้องสุดหล่อเราน้องอู่นะครับ รวมกระทั่งถึงรถหล่อๆ ที่อยู่ตรงหน้าท่านผู้ชมคันนี้ BMW สามสองศูนย์ ดี ปี สองพันสิบหก โฉม F สามสิบ คันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ เราไปเจอคลิปรถยนต์มือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ